สวัสดีครับ ผมนายสัญญาทองศรีดำนะครับผู้อำนวยการ ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติมุกดาหารนะครับสำหรับบทบาทหน้าที่ของศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติมุกดาหารนะครับก็ ให้ความรู้นะครับแนะนำส่งเสริมให้กับเกษตรกรนะครับ หันมาปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะครับซึ่งในพื้นที่จังหวัด มุกดาหารของเรานะครับปัจจุบันนี้นะครับเราก็ได้ส่งเสริมเกษตรกรให้หันมารวมกลุ่มกันปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะครับโดยดำเนินการตามนโยบายตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับเราก็ได้ให้เกษตรกรศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติมุกดาหารเนี่ยนะครับได้ทำสัญญาซื้อขายรังไหมล่วงหน้าหรือว่า contract farming นะครับระหว่างกลุ่มเกษตรกรกับ บริษัทจุนไหมไทยจำกัดนะครับซึ่งก็ เป็นการตลาดนำตามที่ท่านรัฐมนตรีได้บอกไว้นะครับในปัจจุบันนะครับที่เกษตรกรหันมาอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะครับหลังจากที่ ได้มีการทำสัญญาซื้อขายกับรังไหมนะครับเกษตรกรก็เกิดความมั่นใจ ในการลงทุนอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มีเกษตรกรเนี่ยหันมาประกอบอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเนี่ยเยอะมากขึ้นนะครับในปัจจุบันมีเกษตรกรเลี้ยงไหมอยู่ประมาณ200รายนะครับซึ่งเป็น ขายให้กับบริษัทจุนไหมไทยเป็น ไหมอุตสาหกรรมขายลัง นะครับสำหรับความร่วมมือกับ วิทยาลัยชุมชนแล้วก็ ทางเรือนจำชั่วคราวศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติมุกดาหารของเรานะครับก็ได้เข้ามาให้ความรู้นะครับกับผู้ต้องขังก่อนการปลดปล่อยนะครับซึ่งสามารถที่จะนำอาชีพ ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับหลังจากการปลดปล่อยเนี่ยก็สามารถนำอาชีพนี้ ไปสามารถไปประกอบอาชีพไปเลี้ยงครอบครัวได้ครับ